ยินดีต้อนรับทุกท่านชมการแสดงในชุดสองอาณาจักรนำแสดงโดยนักแสดงจากคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ เรื่องจริงที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์อำนาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมายในโลก พระเจ้าพระผู้สร้างผู้ประทานชีวิต พระองค์ประทานพระคัมภีร์และบอกเรื่องราวความรักของพระองค์ต่อมนุษย์ทั้งปวง ในปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน วันที่หนึ่งพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง วันที่สองพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันวันที่สามพระเจ้าตรัสว่าน้ำและที่แห้งจงปรากฏขึ้นจงเกิดพืชต้นไม้มากมายนานาชนิดวันที่สี่พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาววันที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิตวันที่หกพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดสัตว์ชนิดต่างๆเราจะสร้างมนุษย์ขึ้น ปั้นด้วยผงคลีดิน ทรงสร้าง ให้เป็นชายและหญิง คืออาดาม เอวา พระองค์ทรงระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต อยู่ในอุทยานสวรรค์ของพระเจ้าสวนเอเดน พระเจ้าให้มนุษย์ครอบครองสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้น ให้มนุษย์ตั้งชื่อสัตว์ชนิดต่างๆให้มนุษย์ ได้รับประทานผลไม้ทุกอย่าง ในสวน ของพระเจ้า ยกเว้นต้นไม้แห่งความสำนึกดีและชั่วห้ามรับประทาน แต่มนุษย์ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า เชื่อการหลอกลวงของมารซาตาน
แต่มนุษย์เลือกที่จะกบฏและทรยศต่อพระเจ้า ไม่ต้องการเชื่อฟังพระองค์ เขาไม่ต้องการอยู่ในความบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าอีกต่อไป มารซาตานมันเป็นศัตรูต่อพระเจ้า มันต้องการทำลายมนุษย์ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสร้าง ให้เป็นคนชั่วช้าเลวทราม ไม่เชื่อฟังบิดามารดา ลบหลู่กฎหมายบ้านเมือง
กิเลสราคะตัณหา
ความสวยนะเหรอ ฉันต้องสวยตลอด ฉันต้องเลิศกว่าใคร ความทันสมัย ฉันต้องมาที่หนึ่ง ฉันสวย ฉันยิง ฉันไม่สนใจใคร การล่วงประเวณีเป็นสิ่งที่ฉันชอบที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสามีใครคนไหน ฉันเจ้าชู้ได้ตลอดเวลา ฉันจะควงหน้าไม่ซ้ำหน้าในแต่ละวัน
<laughs> ทุกคนจะต้องเป็นทาสของข้าอยากเลิกก็เลิกไม่ได้ <laughs> ยาเสพติด ข้านี่แหละจะเป็นผู้ทำให้มนุษย์ทุกคน ติดบุหรี่อย่างงอมแงม <laughs> หาซื้อได้ทั่วไป <laughs> ยาเสพติด มนุษย์เจ้าจะต้องดื่มจะต้องสูบ จะทำให้เจ้าหมดทุกข์หมดโศก <laughs> เอานี่ยังไม่พอ เราจะให้เจ้าได้ลิ้มรส สิ่งที่ดีที่สุดอีกอย่างก็คือเฮโรอีน กัญชา ยาบ้า ยาอี <laughs> ตอนนี้ก็เลยใบกระท่อมเลย <laughs> เอาไปเลยมนุษย์หน้าโง่ เจ้าจะต้องติดกันให้งอมแงมทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้ จะต้องตกเป็นทาสของข้า <laughs> มนุษย์อย่างมนุษย์หน้าโง่ทั้งหลายเป็นทาสของข้าแน่นอน <laughs> ความโลภลาภยศคำสรรเสริญ
ก็ฉันรวย ฉันมีเงินทองมากมาย ใครจะทำไม ความโลภ ชื่อเสียง เงินทอง ลาภยศ ฉันซื้อได้หมด ไม่ว่าอะไร ฉันต้องได้ จะมาด้วยการโกง คอร์รัปชัน ผิดกฎหมาย ฉันไม่สนใจอยู่แล้ว ก็ฉันรวย
มารซาตานอย่างข้านี่แหละอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเหล่านี้ข้าจะผูกมัดมนุษย์ทุกคนไว้เจ้าจะทำอย่างไรก็หลุดไม่ได้ <laughs> ตกเป็นทาสของการโกงการคอร์รัปชันมิจฉาชีพเกิดขึ้นมากมายข้านี่แหละอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเหล้าและการทะเลาะวิวาทเอาพวกเราแล้วมาดื่มกันหน่อยใครรักสนุกเชิญทางนี้ข้านี่แหละทำให้มนุษย์ทุกคนตกเป็นทาสของข้าไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใด <laughs> เมื่อเหล้าเข้าปากเห็นมดตัวเท่าช้างเห็นช้างตัวเท่ามด <laughs> ไม่สนว่าเป็นใคร <laughs> ความชั่วนี่แหละข้าอยู่เบื้องหลังมนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยข้าทำพวกเจ้าได้หลงไปในความบาปผิดเหล่านี้ทำให้เจ้าตกอยู่ในวงเวียนวงกรรมเหล่านี้อยู่ใต้กงกรรมกงเกวียนของข้า <laughs> ไม่มีทางจะรอดไปได้มนุษย์หน้าโง่เอ๋ย <laughs> ดูข้าไว้ดูหุ่นอย่างข้าดิ <laughs> จะไปเยี่ยมเจ้าที่บ้านนะ <laughs> หมูเด้ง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  หมูเด้ง
เจ็ดร้อยปีก่อนคริสตกาล และโดยความรักของพระเจ้าได้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาคือพระเยซู พระองค์ทรงเริ่มทำพระราชกิจเมื่อพระชนมายุได้สามสิบพรรษา ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า
มีชายคนหนึ่งติดเหล้า ชีวิตอยู่ในความลำบาก ทำให้เสียการเสียงานชีวิตอยู่กับวงเหล้า กินเหล้าวันละเป๊กวันละกักวันละขวด ชีวิตตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านี้ ทำให้เกิดปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวติดการพนันเลิกก็เลิกไม่ได้ครอบครัวพังทลาย เฮ้ยเพื่อนฉลองคริสต์มาสเลยเฮ้ย <laughs> ยกกันได้ มีทางเดียวเท่านั้นพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นความรักพระองค์มาช่วยมนุษย์ทุกคนที่ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อเขาต้อนรับพระเยซูเขาจะมีชีวิตใหม่และกลับใจจากสิ่งเหล่านี้ได้
มีหญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนสวยรวยเสน่ห์ ชายใดได้เห็นชายนั้นต้องรักและลุ่มหลงจนโงหัวไม่ขึ้น เธอเป็นคนมักมากในกามลวงประเวณีสัมสอนผิดผัวเขาไม่ว่าสามีใครจะควงภรรยาของเขามาหล่อนไม่สนใจแย่งชิงมาดื้อๆเธอมีชีวิตที่ตกต่ำ วันๆไม่ทำอะไรหาแต่ผู้ชายมีแต่ราคะตัณหาไม่รู้จักพอนี่คือปัญหาชีวิตของเธอบางครั้งมีความคิดอยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้กลับมาทางเดิมทุกครั้ง พระเยซูเท่านั้นช่วยเธอได้ ขอเพียงเธอเชื่อและต้องการหลุดพ้นเจ้าผีล่วงประเวณีจงออกไป ชีวิตเธอจะกลับมาอีกครั้งกับความรักบริสุทธิ์ที่พระเยซูมอบให้กับเธอ เย้มีความรักใหม่แล้ว
นักธุรกิจพันล้าน ชีวิตอยู่ด้วยความฟุ่มเฟือยสะดวกสบายใช้รถหรูราคาแพง ไอโฟน ทุกรุ่น ทำธุรกิจด้วยการคดโกงคอร์รัปชัน ไม่ยอมเสียภาษีไม่ยอมทำกฎหมายบ้านเมือง มีชีวิตที่
โอเค
อยู่ในความลุ่มหลงในลาภของเงินและทอง
โอเคเราทำสัญญากัน ร้อยล้านโอเค เฮ้ยทำไมสัญญาไม่ตรงวะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหามันดิ เฮ้ยมาเคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์กันหน่อย
เกิดการทะเลาะวิวาทในหมู่พวกเหล่านี้ ด้วยการโกงด้วยการต่อสู้แย่งชิงเพื่อได้เงิน แต่ทางออกของเหล่านี้พระเยซูเท่านั้นช่วยเขาได้ พระองค์จะขับไล่วิญญาณแห่งการรบกวนเหล่านี้ออกไปเพื่อเขาจะไม่เป็นคนโกงอีกต่อไปโดยอำนาจของพระเยซู เขาจะเป็นคนใหม่และเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
คนเจ็บป่วย คนง่อย เดินไม่สะดวกเซไปเซมา คนตาบอดก็มีชีวิตที่แสนทรมานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งคนอื่นตลอด เขามักบ่นกับตัวเองเสมอเขามีความคิดอยากฆ่าตัวตายหลายครั้งแต่เขาก็ทำไม่ได้ ความพิการนี้มีมาแต่กำเนิดโชคชะตาเวรกรรมอะไรหรือนั่นที่ทำให้เขาเป็นเช่นนี้ เขาร้องไห้และรู้สึกท้อแท้กับชีวิตเบื่อชีวิตไปวันๆหนทางนี้จะเกิดความสว่างได้ถ้ามาหาพระเยซูพระองค์จะช่วยรักษาคนง่อยคนเจ็บป่วยเพียงแค่เชื่อพระองค์เรียนรู้พระวจนะอธิษฐานกับพระองค์ท่านก็จะรับการรักษาให้หายอย่างแท้จริง
ผมหายแล้วขอบคุณพระเยซู
มนุษย์ถูกผูกมัดและจำจองด้วยความบาป แม้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งใดเป็นความดีสิ่งใดเป็นความชั่วแต่เขาไม่มีกำลังที่จะต่อสู้และปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ บาปกรรมโชคชะตาคำสาปแช่งและผีมารซาตานคอยผูกมัดเขาไว้
แต่โดยพระคุณของพระเจ้าพระองค์ได้ทรงรักมนุษย์ พระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาคือองค์พระเยซูคริสต์เข้ามารับแบกบาปแทนมนุษย์ทุกคน วันคริสต์มาสจึงเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองวันประสูติขององค์พระเยซูคริสต์ เพราะโดยความรักของพระเจ้าเราจึงมีวันคริสต์มาสอยู่ทุกปีทุกปี แต่มารซาตาน และมันยังคิดอยู่เสมอว่า ถ้าพระเยซูถูกฆ่า มนุษย์ก็จะต้องเป็นทาสของมันอีก มารซาตานและพวกของมัน ได้นำพระเยซู ไปตรึงไว้ที่บนไม้กางเขน <laughs> พระเยซูน่ะหรือ ช่วยมนุษย์ไม่ได้หรอก <laughs> พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนและถูกทวนแทงที่สีข้างของพระองค์ มงกุฎหนามสวมพระเศียรของพระองค์ พระองค์สิ้นชีวิต สิ้นพระชนบนไม้กางเขนนั้น พระเยซูตายแล้ว
พระเยซูทรงฟื้นจากความตายมีชัยชนะเหนือผีมารซาตานและช่วยมนุษย์ให้รอดจากอำนาจของมันผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดจะไม่ตกนรก
แท้จริงพระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ก็เพื่อไถ่บาปเราทั้งหลาย เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าได้ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่รับชมเรื่องราวความจริงแห่งความรักในวันคริสต์มาสนี้